สวัสดีครับผม Captain Joe Bikers on Tour จากช่อง YouTube ครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอลองจังหวัดแพร่นะครับ กำลังจะกลับลำปางครับ แล้วก็ต้องผ่านอำเภอลองด้วย ก็เลย เข้ามาถ่ายคลิปวิดีโอให้ รับชมนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายโมง43 นาทีเป็นวันอาทิตย์นะฮะ โอเคปิดไฟเลี้ยวนะ ก็เงียบเหงาหน่อยครับเงียบๆร้านค้าอะไรก็เปิดนะเป็นปกติครับ ส่วนใหญ่ จะเป็นร้านค้าเล็กๆนะฮะ ร้านช่างอะไรก็น่าจะปิดตรงนี้เป็นตลาดสด กำลังตั้งแผงนะฮะ อากาศก็น่าจะร้อนๆหน่อยครับ ชาวบ้านก็ใส่แมสกัน เป็นเรื่องปกติเลยครับสถานี รถลาก็วิ่งน้อยฮะ มันเป็นอำเภอเล็กๆนะอำเภอลองจังหวัดแพร่ เป็นอำเภอทางผ่านนะ ร้านอาหารตามสั่งร้านน้ำอะไรก็ไม่ปิดครับ ร้านเนื้อวัวหมูสดธกส.ปิด เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะ โอ้ไก่ย่างวิเชียรบุรีฮะซ้ายมือครับ มีคนนั่งทานด้วย ส้มตำ บ้านขวามือก็จะเป็นสถานีตำรวจ ภูธรลองครับ แถวๆนี้เป็นตัวอำเภอนะ วัดศรีดอนคำ ขวามือนะ ตัวอำเภอเล็กๆนะ เนี่ยวัดศรีดอนคำ ห้วยอ้อฮะ ต้นโพพันปีครับ เซเว่นนะซ้ายมือ อย่าเพิ่งออกมานั่นนะ ก็ อำเภอลองก็น่าจะดำรงชีวิตกันปกติครับ ห้างร้านค้าอะไรก็เปิดปกติอะ แต่ยังว่าครับประชาชนต้องดูแลตัวเองอะ ก็ไม่ถึงกับเป็นอำเภอเมืองร้างนะฮะ ใช้ชีวิตปกติ เราต้อง เลี้ยว ขวาไปลำปาง โอเคครับผม ไป ก็น่าจะเป็นปกตินะ อำเภอลอง การดำรงชีวิตการใช้ชีวิตนะ โอเคครับคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับ ใครเป็นทางผ่านแล้วถ่ายมาให้ดู เจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ